คุณรู้ไหมว่า เลขตัวสุดท้ายของปีเกิดคุณ อาจซ่อนความลับบางอย่างไว้ ความลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ใช่แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากหลักปรัชญาพุทธโบราณ วันนี้คุณจะได้รู้ สิ่งที่ไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อน เกี่ยวกับเลขธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง ที่จริงแล้วเลขนี้ มีพลังลึกลับที่สามารถ ส่งผลต่อโชคชะตา เส้นทางจิตวิญญาณ และแม้แต่ความสำเร็จส่วนตัวของคุณ ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหม เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่กำลังจะเปิดเผย อาจเป็นสิ่งที่คุณต้องการได้ยินพอดี นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีธรรมดา แต่นี่คือสัจธรรมที่สืบทอด จากภูมิปัญญาพุทธนับพันปี หากคุณเป็นคนที่เชื่อว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ คุณห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะคำตอบของหลายคำถามในชีวิตคุณ อาจซ่อนอยู่ตรงหน้านี้เอง และที่ดีที่สุดคือ คุณกำลังจะได้รู้คำตอบนั้น ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ และอย่าลืมคอมเมนต์ว่า ฉันดึงดูดความมั่งคั่งและปัญญา เพื่อเสริมพลังบวกให้ตัวคุณเอง ในพุทธศาสนาตัวเลขมีความหมายลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ แต่คือตัวแทนของพลังจิตวิญญาณ แต่ละตัวมีความหมายและอิทธิพลของตนเอง พระภิกษุในอดีตเชื่อว่า ตัวเลขบางตัวสามารถเปิดประตู ไปสู่อีกมิติของการดำรงอยู่ ตัวเลขเชื่อมโลกทางกายภาพ เข้ากับโลกทางจิตวิญญาณ จึงไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ทุกตัวเลขมีพลังสั่นสะเทือนเฉพาะ ที่ส่งผลต่อบุคลิกภาพ เส้นทางชีวิตและบทเรียนที่ต้องเจอ โดยเฉพาะเลขตัวสุดท้ายของปีเกิด ถือเป็นรอยพลังงานที่ติดตัวคุณ ตลอดชีวิต การเข้าใจตัวเลขเหล่านี้ จะช่วยให้เราเข้าใจรูปแบบชีวิต และพฤติกรรมที่เคยมองข้าม มันเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ ทำให้เราเข้าใจเหตุผล ของประสบการณ์ต่างๆ พุทธะสอนให้เรา อยู่กับพลังรอบตัวอย่างสมดุล และตัวเลขก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังเหล่านั้น เมื่อคุณเข้าใจเลขปีเกิดตัวสุดท้าย คุณจะรู้ว่าพลังใดอยู่ในเส้นทางชีวิตคุณ และจะใช้พลังนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างไร แต่นี่ไม่ได้หมายความว่า เราถูกควบคุมโดยตัวเลขเหล่านี้ แต่หมายถึง เมื่อเข้าใจพลังนั้น เราจะตัดสินใจอย่างมีสติ สอดคล้องกับแก่นแท้ภายในของเรา การเข้าใจเลขตามพุทธปรัชญา ไม่ใช่แค่เรื่องน่าทึ่ง แต่มันเป็นเครื่องมือของการรู้จักตนเอง ยิ่งศึกษาลึกลงไป เราจะยิ่งเห็นว่าเลขเหล่านี้ เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราทุกด้าน มันให้มุมมองใหม่ ช่วยให้เข้าใจโลกและผู้คนรอบข้าง และเข้าใจความท้าทายกับโอกาส เลขศูนย์ ในพุทธปรัชญา หมายถึงความว่างเปล่าและศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดในเวลาเดียวกัน เป็นวงจรที่สมบูรณ์ในตัวเอง ผู้ที่เกิดในปีลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ มักมีความเกี่ยวโยงลึกซึ้งกับการเปลี่ยนผ่าน และการฟื้นคืนใหม่ในชีวิต พวกเขามักเผชิญกับช่วงชีวิตที่ต้องเปลี่ยนแปลงสำคัญ เป็นช่วงเวลาที่ของเก่าต้องจบ เพื่อให้สิ่งใหม่ได้เริ่มต้น ความว่างนี้ยังแสดงถึงความสามารถพิเศษ ในการหาความสงบและความชัดเจน ท่ามกลางความวุ่นวาย ผู้ที่มีเลขศูนย์มักมีพรสวรรค์ด้านการแก้ปัญหา และมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นอุปสรรค มุมมองลึกซึ้งต่อชีวิต ทำให้พวกเขารับมือกับความท้าทาย ด้วยจิตใจที่เปิดกว้างและปรับตัวได้ดี แต่อย่างไรก็ตาม พลังแห่งการเริ่มใหม่อย่างต่อเนื่องนี้ ก็อาจเป็นได้ทั้งพรและภาระ บางครั้งพวกเขาอาจรู้สึกติดอยู่ในวงจรเดิมๆ เริ่มต้นใหม่เสมอแต่ไม่เคยจบสิ้น ในการอยู่รวมกับพลังของเลขศูนย์อย่างสงบ จำเป็นต้องฝึกความอดทน และไว้วางใจในเส้นทางของชีวิต รู้ไว้ว่า จุดจบทุกครั้ง คือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่เสมอ เลขหนึ่ง แทนความเป็นตัวของตัวเอง และพลังของผู้นำในพุทธปรัชญา หมายถึงแรงผลักดันในการริเริ่ม และความมุ่งมั่นที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ผู้ที่เกิดในปีลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง มักมีตัวตนที่โดดเด่น และต้องการสร้างเส้นทางของตัวเอง พวกเขาคือผู้บุกเบิกในสิ่งที่ทำ เสมอมองหาความคิดใหม่ และความท้าทายที่ไม่ซ้ำใคร มักเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ พลังของเลขหนึ่ง คือความมั่นใจและความเด็ดขาด ช่วยให้พวกเขาฝ่าฟันอุปสรรค และบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มองเป้าหมายอย่างชัดเจน และไม่กลัวการตัดสินใจยากๆ อย่างไรก็ตาม ความเป็นผู้นำและความเป็นตัวของตัวเอง อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง ในความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือการทำงานเป็นทีม ผู้ที่มีเลขหนึ่ง ต้องเรียนรู้ที่จะประสานความเข้มแข็งในตน กับความสามารถในการร่วมมือกับผู้อื่น การให้คุณค่ากับสิ่งที่ผู้อื่นมีส่วนร่วม และการเปิดใจทำงานร่วมกัน คือกุญแจสู่ความสำเร็จ และความสมดุลในชีวิต เลขสอง เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลและความกลมกลืน ในมุมมองพุทธะ แทนการอยู่ร่วมกันของพลังตรงข้าม เหมือนหยินกับหยาง ผู้ที่เกิดในปีลงท้ายด้วยเลข สอง มักเป็นคนรักสงบ และแสวงหาความกลมกลืนในชีวิต พวกเขาเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดี ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ มักเป็นผู้ประสานและไกล่เกลี่ยในสถานการณ์ต่างๆ ชอบสร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมือ และสามารถมองเห็นมุมมองทั้งสองฝ่าย จึงตัดสินใจได้อย่างยุติธรรม ความสามารถนี้ทำให้พวกเขานำความสงบมาสู่บ้าน ที่ทำงานและสังคมได้ อย่างไรก็ตาม ความต้องการสมดุลตลอดเวลา อาจทำให้พวกเขาหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หรือเก็บความต้องการของตัวเองไว้ เพื่อไม่ให้คนอื่นไม่พอใจ ผู้ที่มีเลขสองต้องเรียนรู้ ที่จะกล้าแสดงความต้องการของตัวเอง โดยไม่กลัวการเผชิญหน้า การสร้างสมดุลระหว่าง การให้และการรับ คือหัวใจของการอยู่ร่วมกับพลังของเลข สอง อย่างกลมกลืนทั้งกับผู้อื่น และกับตนเอง เลขสาม ในปรัชญาพุทธะ เลขสามแทนพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และการแสดงออก เป็นสัญลักษณ์ของตรีเอกานุภาพ คือกายใจและจิตวิญญาณ ผู้ที่เกิดในปีลงท้ายด้วยเลข สาม มักมีพลังสร้างสรรค์ที่เปล่งประกาย รักในศิลปะการสื่อสารและการแสดงออก มักมีความสุขในการถ่ายทอดความคิดและความรู้สึก ผ่านวิธีที่ไม่ธรรมดา มักเป็นคนเปิดเผยร่าเริงและมีเสน่ห์ สามารถเชื่อมโยงกับผู้คนได้อย่างง่ายดาย พลังของเลข สาม นำความสดใสและมุมมองเชิงบวก ที่สามารถส่งต่อพลังดีๆให้คนรอบข้าง พวกเขามีพรสวรรค์ในการเปลี่ยนเรื่องเล็กๆ ให้เป็นเรื่องที่มีความหมายและสร้างแรงบันดาลใจ อย่างไรก็ตาม ความคิดสร้างสรรค์ที่เปล่งพลั่ง อาจทำให้หลงทางหรือขาดความชัดเจน ผู้ที่มีเลขสามควรฝึกฝนการมีสมาธิ และจัดระบบความคิด เพื่อให้สามารถนำความคิดดีๆไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง การฝึกสมาธิและเจริญสติ จะช่วยให้พวกเขานำความเป็นอิสระ ไปสู่ความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม เลขสี่ แทนพลังของโครงสร้างธาตุทั้ง สี่ และทิศทั้งสี่ในจักรวาล แสดงถึงระเบียบและความมั่นคงในชีวิต ผู้ที่เกิดในปีลงท้ายด้วยเลข สี่ มักเป็นคนมีเหตุผลมีวินัยและจริงจังกับเป้าหมาย เป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยม ให้ความสำคัญกับรากฐานมั่นคงในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะด้านการเงินความสัมพันธ์หรือจิตวิญญาณ พวกเขาเป็นที่พึ่งพาได้ และมักเป็นคนที่คนอื่นไว้วางใจ เลขสี่นำพลังแห่งความมุ่งมั่น และความอดทนมาให้ ช่วยให้พวกเขาก้าวข้ามอุปสรรคระยะยาวได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม การยึดติดกับความมั่นคง อาจทำให้พวกเขากลัวการเปลี่ยนแปลง หรือยึดติดกับระบบมากเกินไป ผู้ที่มีเลขสี่ต้องเรียนรู้ ว่าความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการไม่เปลี่ยนแปลง แต่คือการสามารถปรับตัวได้ โดยไม่สูญเสียศูนย์กลางของตนเอง เลขห้าคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพการผจญภัย และความกระหายในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในพุทธศาสนา เลขนี้แทนการเปลี่ยนแปลงและการไหลเวียนของพลัง ผู้ที่เกิดในปีลงท้ายด้วยเลขห้ามักมีนิสัยกระตือรือร้น ไม่ชอบอยู่นิ่ง และมักแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ พวกเขาต้องการอิสระในการใช้ชีวิต และไม่ชอบถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์ มักมีเสน่ห์ดึงดูด และเต็มไปด้วยพลังชีวิต เลขห้ามอบพลังแห่งการปรับตัว ทำให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี อย่างไรก็ตาม ความอยากรู้อยากเห็นและรักอิสระ อาจทำให้พวกเขาขาดความมั่นคงในชีวิต หรือไม่สามารถยึดมั่นในเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง ผู้ที่มีเลขห้าต้องเรียนรู้ ที่จะสร้างรากฐานในความเปลี่ยนแปลง และรู้จักสร้างสมดุลระหว่างเสรีภาพ กับความรับผิดชอบและความยั่งยืน เลขหกในพุทธปรัชญา เป็นตัวแทนของความรักความเห็นอกเห็นใจ และการให้บริการผู้อื่น หมายถึงความกลมกลืนในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวมิตรภาพหรือชุมชน ผู้ที่เกิดในปีลงท้ายด้วยเลขหกมักเป็นผู้ดูแลโดยธรรมชาติ มีจิตใจเมตตาและเต็มไปด้วยความห่วงใย มีแรงผลักดันภายในในการช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างบรรยากาศแห่งความรักรอบตัว พวกเขามักเป็นเสาหลักทางอารมณ์ให้กับคนใกล้ตัว เลขหกนำพลังของการปกป้องและความเข้าใจลึกซึ้ง แต่การให้มากเกินไป อาจทำให้ลืมดูแลตนเอง ผู้ที่มีเลขหกต้องเรียนรู้ ที่จะรักษาสมดุลระหว่างการให้และการรับ และไม่ลืมเติมเต็มใจตน ก่อนจะช่วยเหลือคนอื่นต่อไป เลขเจ็ดเป็นเลขแห่งจิตวิญญาณการค้นหาความจริง และการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่เกิดในปีลงท้ายด้วยเลขเจ็ดมักมีนิสัยช่างคิดชอบตั้งคำถาม และสนใจเรื่องลึกซึ้งทางจิตวิญญาณหรือปรัชญา พวกเขาชอบความสงบ และมีแนวโน้มจะใช้ชีวิตแบบสันโดษมากกว่าคนทั่วไป มักเป็นคนมีสติปัญญา และสามารถมองทะลุแก่นของสิ่งต่างๆ เลขเจ็ดนำพลังแห่งความรู้แจ้งและความลึกซึ้ง พวกเขามักฝึกสมาธิศึกษาธรรมะหรือค้นหาความหมายของชีวิต อย่างไรก็ตาม การจมอยู่ในโลกภายในมากเกินไป อาจทำให้พวกเขาห่างเหินจากความเป็นจริง ผู้ที่มีเลขเจ็ดควรฝึกสมดุลระหว่าง การเติบโตทางจิตวิญญาณ กับการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก เลขแปดแทนพลังแห่งความมั่งคั่ง ความสำเร็จและการสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ในพุทธะ เลขนี้สะท้อนถึงความสมดุลระหว่าง โลกวัตถุและโลกจิตวิญญาณ ผู้ที่เกิดในปีลงท้ายด้วยเลขแปดมักมีความทะเยอทะยาน มุ่งมั่นและมีทักษะในการบริหารจัดการ มักเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ สามารถเปลี่ยนความคิดเป็นความจริง และมีพรสวรรค์ในการสร้างความเจริญรุ่งเรือง เลขแปดยังหมายถึงความเข้าใจเรื่องกรรม รู้จักวางแผนให้สอดคล้องกับเหตุและผล อย่างไรก็ตาม พวกเขาอาจตกอยู่ในกับดักของความโลภ หรือมุ่งเน้นผลลัพธ์มากกว่าจิตใจภายใน ผู้ที่มีเลขแปดต้องเรียนรู้ ที่จะใช้ความสำเร็จทางวัตถุ เพื่อสร้างประโยชน์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทั้งต่อตนเองและสังคม เลขเก้าเป็นเลขแห่งความสมบูรณ์ปัญญาและความเมตตาสากล หมายถึงจุดสิ้นสุดของวงจร และการก้าวสู่ระดับใหม่ของการเติบโต ผู้ที่เกิดในปีลงท้ายด้วยเลขเก้ามักมีอุดมการณ์สูง มีหัวใจที่อยากช่วยเหลือโลก และมีภารกิจชีวิตที่ลึกซึ้ง มักอุทิศตนเพื่อการเปลี่ยนแปลง และส่งต่อความรักแก่ผู้ที่ต้องการ เลขเก้าเป็นพลังแห่งความเสียสละ และการให้อย่างบริสุทธิ์ใจ แต่บางครั้งอาจหลงลืมตัวเอง จนรับภาระเกินจำเป็น ผู้ที่มีเลขเก้าควรเรียนรู้ ที่จะดูแลตนเองเช่นเดียวกับที่ดูแลผู้อื่น เมื่อพวกเขารู้จักรักตัวเองอย่างถูกวิธี พลังแห่งความเมตตาจะยิ่งขยายออกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตอนนี้คุณรู้แล้วว่า เลขตัวสุดท้ายของปีเกิด มีความหมายลึกซึ้งในพุทธปรัชญา ถึงเวลาแล้วที่จะหันกลับมามอง ว่าพลังเหล่านี้มีบทบาทอย่างไรในชีวิตของคุณ เพราะตัวเลขแต่ละตัว มีพลังเฉพาะตัว ที่ส่งผลต่อบุคลิกการตัดสินใจ รวมถึงบทเรียนสำคัญในชีวิต ลองทบทวนดูว่า ในชีวิตของคุณมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นซ้ำๆ มีพฤติกรรมใดที่เหมือนวนซ้ำ หรือมีความสำเร็จบางอย่างที่มักเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับเลขประจำตัวคุณ เมื่อคุณเข้าใจความหมายของเลข คุณจะเริ่มเห็นเส้นทางชีวิตของตนชัดเจนขึ้น และสามารถใช้ความรู้นี้ เป็นเครื่องมือสำหรับการเติบโต และการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ เช่นถ้าคุณรู้ว่าเลขของคุณมีแนวโน้มเป็นผู้นำ คุณอาจถามตัวเองว่า ฉันใช้ความสามารถนี้ในชีวิตจริงแล้วหรือยัง ฉันสมดุลพลังนี้ในความสัมพันธ์ได้ดีหรือไม่ ความตระหนักรู้นี้จะช่วยให้คุณวางแผนชีวิตอย่างมีทิศทาง และสอดคล้องกับจุดแข็งในตัวคุณ เมื่อคุณเริ่มเห็นอิทธิพลของเลขในชีวิต คุณจะสามารถเลือกทางเดินได้อย่างมีเจตนา และไม่หลงทางจากแก่นแท้ของตน ขั้นตอนต่อไปคือ การนำพลังของเลขนี้ มาประยุกต์ใช้จริงในชีวิตประจำวัน หากเลขของคุณสื่อถึงความมั่นคง อาจถึงเวลาที่คุณควรสร้างโครงสร้างให้กับความสัมพันธ์ หรือวางแผนชีวิตให้เป็นระบบมากขึ้น หากเลขของคุณบอกถึงพลังสร้างสรรค์ คุณอาจลองเริ่มวาดภาพแต่งเพลงหรือเขียนเรื่องราว เพื่อเปิดประตูให้ความคิดของคุณไหลลื่น หัวใจสำคัญคือ ใช้พลังของตัวเลข เพื่อปรับสมดุลในชีวิตทุกด้าน ทั้งด้านส่วนตัว ด้านอาชีพ และด้านจิตวิญญาณ เมื่อคุณทำเช่นนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนจากการไหลไปตามกระแส เป็นการไหลอย่างมีเป้าหมายและความหมาย เพื่อเสริมพลังเหล่านี้ให้ชัดเจนขึ้น พุทธศาสนาแนะนำให้เราฝึกจิต ผ่านการทำสมาธิการใช้ภาพในใจและการสวดมนต์ การสวดมนต์แมนทึไม่เพียงแต่สร้างสมาธิ แต่ยังสะท้อนพลังของตัวเลขที่คุณมี เช่นถ้าคุณมีเลขที่เกี่ยวกับความมั่นคง การทำสมาธิที่เน้นการหยั่งราก grounding จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคงมากขึ้น ถ้าเลขของคุณสื่อถึงความคิดสร้างสรรค์ การสวดมนต์ที่เน้นการเปิดใจ และปล่อยให้ความคิดไหลเวียน จะช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับแรงบันดาลใจภายใน ตัวเลขแต่ละตัวมีแรงสั่นสะเทือนเฉพาะ และเมื่อเราฝึกจิตให้สอดคล้องกับพลังนี้ เราจะสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยง ระหว่างตัวเองกับจักรวาล และเพิ่มพลังในการสร้างสิ่งดีงามในชีวิต คุณสามารถใช้มนต์ง่ายๆ อย่างเช่น ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตด้วยพลังแห่งเลขของข้าพเจ้า พูดซ้ำทุกวัน เพื่อเป็นการตั้งจิต และนำพลังบวกเข้ามาในแต่ละวันของคุณ การทำสมาธิสั้นๆ ห้าสิบ นาที หรือการกล่าวมนต์ในใจ ก่อนเริ่มวันใหม่หรือก่อนนอน เป็นวิธีง่ายๆแต่ทรงพลัง ที่จะเสริมพลังของตัวเลขในชีวิตคุณ และทำให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริง